สบายดี สบายดี เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะ ทั้งลาวและก็ไทย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าว Khon Channel มื้อนี้บ่าว Khon ก็ได้มาดงมาดาน มาภูมาผาคือเก่าพี่น้อง มาหาการเขียดการเขียนมังนาวหา หาอยู่หากินตามดงตามป่านี่แหละ ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปเที่ยวชมธรรมชาติ ตามภูตามผา นี่เด้ ไปเที่ยวชมเที่ยวชมธรรมชาติตามภูตามผาตามป่าตามดง ไปนำกันเด้อมื้อนี้ก็ไปป่าอีกเด้อ ฮะ
ไปเฮาจากนี่
ป่าเฮ็ดจังไปได้บ่นี่น่ะ
ไปเฮาคุยนี่
อ๋อมัน
โว้ย
มันก็ได้จอดอยู่นี่แหละบาดนี้เชียว
เราหากัน
เบิ่งหา ปอเตอร์ แล้วบาดนี้เชียว ไม้หักทับทาง ไม้หักทับทางทับทางรถแล้ว โอ้ยครามีพาใหญ่ปานใดมันก็ไปบ่รอดแล้วผู้ ลำไม้นะพวกนี้ ห้าวช่างนี่ โอ้ จอดรถป้านี่แล้วก็ย่างเลย โอ้ โอ้ยบ่ฮักนะเฮาก็หาจอดบ่อนนั้น มันบ่มีไม้ใหญ่ปานใดนั่นน่ะเลย ปอ ลมบักแห้งๆเฮ้ยเนาะมันก็ฮัก เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ โอ้ยทางปลายทางมาเงามันพี่ดีกว่าเนาะ เพื่อเฮาสิเฮ็ดทางนี่บ่ง่ายเด้ เพื่อเฮาสิทางทางนี่น่ะบ่ง่ายตุ ไม่ฮักทับทางพี่น้อง ว่าสิไปการเขียดบ่เขียดมังหนาวอะ มันลมหนาวแห้งเลยบางทีเขียดมังหนาวออกแห้งออก บางทีเขียดมังหนาวฮ้องสิไปหาการ ไปหาใส่แกลบเกล็บเลย อ๋อ มันบ่ได้น้อย ไม้นี่เฮ็ดได้ไดนี่ไปทางใดนั่น มานี่นั่นทางคุณบ่แห้งเต๊กไก่ตัว
โอ้ยปลายมันจะชุดเลยมามาทางเงาพี่แท้ค่ะ
เออมาทางเงาพี่ดีกว่านะ ไว้สิคืดเฮ้ยเว้าเลย โอ้ก็มีจักสตินสุดเอ้เอ้เอ้ข้าวเดียวนี่นะ ว้าวไปได้ทางทางลีกแล้วบัดนี้ ฟ้าผดวงน้อยๆบ่ได้เอามาเสีย ฟ้าก็ถ้าก้อนน่ะผถือได้ปัญหานี้ผจะขึ้นได้เออบ่ถือดอกว่ะ หมูหมูพัน หมูพันก็เอาแหละว่ะ
โอ้เอาอยู่แล้วแต่ฟ้าน้อยแต่หมู่บ้านเลยแต่คือกันแล้ว
พอ ถอยรถกลับเท่านั้น ถอยรถกลับแล้วพักกันย่างบัดนี้นะ อืม บ่ทันฮ้อนบ่ซะอัน กกกบกอัน เฮาเข้าเผานะพัน ห่านก็ผู้นี้แหละไปจอดอยู่หั่น โอ้ยไผสิเฮ็ดหยังเด้ กับมังเลย เอารถหม่นเลย ไม้ซ้ำนี้นะ พากะ พาไปทางทางกะ ซ้ำสองนิ้วนี่ เนี่ย บ่ได้ถือพา ทางไปนี่ มันเอาทางแล้วเขาก็เที่ยวน้ำเลยนี่นะพันเขาสิตัดออกนะไม้นี่นะ ทางนี่ไส ฮะทางแต่พุ่นบ่มาน่ะ อ๋อ ทางแต่ต้นทางแต่ปลายทางพุ่นมา แม่นยากเนาะ ไปดงมานี่ โอ้ย ฮะ อ้าวป่ายังกะพา
พันนั้นฮักเบิดทาง
ฮะ
บ่อยพันใด เอาเอาเอาถูกไหมบอย
มียังทางเออทางนี้นี่ไปหั่นบ่ เอออย่าไปทางแต่พุ่นมา ว่าอันนี้ได้ใช่ได้ใช่เนี่ย งัดออกเนาะ
ไปเข้าอยู่ทางจะปกนี้ ปลาบ่เข้า
ไปทางใดมาง่าย
ทางเลย
ฮะ เอาพันมาก่อนบ่ ได้อยู่ได้ โอ้ย มีแต่น้ำอันนี้ปักตัวเล็บมือ จุบเข้ากระโต ไป จุบเด้ มันสิได้บ่เขียน ฟ้าหักเถอะเนาะ ฟ้าหักหัว โคตร ตัวนี้เลยสิบ่ไหวนี่ ตัวนี้เลยสิบ่ไหว
ฉะนั้นน่ะทำไรนะ
อืม ให้มันพันหมุนก้นรถ
เราไปช่วยเขาก็เลย
โอ้ยหมุนก้นตามตึงรถ
บอกให้ทำเลย
อืมบ่นี้ก็มีขอนไม้อีกเนาะ
ไงออกว่ะเออไงเอาไปดิ ออกพูดเลย
เฮ้ยคุยตูนคุยตูน
เออเอาแล้ว
ใส่โรเล็กกระแลบตัวน่ะ
เออ
เอ้าเฮ้ยมันทางเนาะ
ไก่ ไปดงไปป่าถือแม่ขา
<laughs> เว้ากับหมู่อีเลย <laughs>
แล้วก็ตีคือชาติ
ฮาโก้นั่นก็ยังถือเดี๋ยวกับว่าท่านี้แบบ
ตีปั๊บตีตีตัวตัวไปต้องถือคือคัดมือมือก็ต้องหอ
เอ้อพันถือเลยว่ะ ไปฮาโก้นั่นก็ยังบ่ได้พันหยังเด้
โอ้ไปชุดนี้ผัดนอน ผ่าน
ถือไปยากซื่อๆนะ
ว่าขวางผ่านตายโผล่อยู่มาพาได้ไปฟาดก้อน
ว้าว
ไม่ฟาดก้อน
จมคือรถดูแล้ว
ตายที่ตรง
อืม
ไผ่นี่ นะผมครับเขาหน้าผู้การไม่ได้ งานอะไร
ไม้อ้อยสางอันนี้ ตลอดเลยโอ้ ยังกกหนึ่งเนาะไว้เนาะกกนั้น โยมเงาไปฟังนะพอจริง โยมเงาไปฟังนั้นเลย
เออ ลงพูดแล้ว นะ เงิน
ไม่ยังน่ะ
มาที่บอกได้มั้งเลย สู้ทางคักเลยนะที่เขาทางนี้เขา
มันเที่ยวหลายเที่ยวยังสิเป็นโพด
ก็ก็ตาเขาดิ
ขามือนี่มือทางไหนมือทางพุทธนี่บ่
เมื่อทางเก้าอีกแล้ว
ยันว่ามือทางสบายคือตอนไปยามฝน <laughs> ตีมาทางยากทางนี้เปิดมือทางนั้นน่ะแฮงคักบาดนี้นะ
เคยมาเมื่อ ตั้งแต่สี่โมงแรงคุณพ่อบ้านที่สองโมงที่ ทางอะไร
ทางอะไรเลยเออ
บอกแล้วว่า
ชื่อขึ้นไปพูดเลยบ่ไปไปพี่น่ะ
เออ อืม
เลี้ยวแล้วที่ได้ทางไหนพี่ใด
เอาตัวเขาเอาเขาตันเลยตันเลย
วะ เอาก็ขึ้นใช่ว่าเขาบักดาน่ะ
เต็งกะ ฮะนั่นน่ะเต็งจัง
เขาอีตาจังตะกี้ตันว่าเลยโอ้ยยันเขาเปลี่ยนทางไหมวะยังมีทางแว่อีกวะ
เต็งจังแงะพี่น่ะ อืม แล้วเต็งก็บ่แงะดอกตัว เขาเออไปพี่แล้วไปทางนั้น
ดีละคนก็มาพี่ให้
ฮะ
ไปพุ่นยังว่าดีอยู่ไปจนเบิดคืนชดแจงยังว่าดีอยู่
ให้อีกสิมันเป็นไงวะ
มันยะทางจะมาแห้งแล้วก็ โอ้ย
ฮ่าบ่
มีแต่ห้วยกับห้วย
เออห้วยเสือบ่ว่า
เป็นเนาะ
ห้อง
ห้องเข้า
ห้วยเสือ
ห้อง
ชั่วโมงเนาะ แม่นฉันดอก
มีทางห้องเลยก็ไปไปทางทางเข้าเลย
ห้องเลยก้อนสิฮอดห้องก้อนสิฮอดอันสวนมันต้นนั่นถ้าต้นตูมนั่นก็ห้อง
ไปทางไม้ทางทางไม้เขาตันนะทางลัดไปตามดูมันก็ตันเลย
อ่า ให้คือเก่าเนาะ
ให้เจ้า
โอ้ยคุณกับเจ้ากันยาเนาะคนเนาะลงภูเนาะ
ไปที่คู
อืม
ลงภูตะบ้านตะเต้าโต
ลงภูเนี่ยมันซำได้คือเหวนี่นะว่าอะไรก็ไปนะ ซำไตสันเหวสันอันนั้นสัน
ทางคูก็ตาตัวนั้น
คนนี้ไปตามสันภูเหรอ ภูทางน้องภูบ้าน จริงว่าสึทางเขาสิเข้ามาทางอีก เนี่ยฮะแปะตัวนี้สิคือบ่ตัด มันก็
อยู่ตรง
อันนี้บ่ตัวสิเอามือนะ
โอ้ตัวตัดไปเรื่องแล้วตัวนี้ตัวเบี้ย
ปีมันเต้าได้ เอ๊ะ
มันสั้นมันสั้น พอแต่เมตรห้าสิบบ่เมตรเช้าซ้ำหั่นน่ะ
อ๋อตัวโตนี่
อ๋อกวมในตัวนี้น่ะ
โอ้โหจะต่อ
อืม ไม่หักทับทางเนาะ กับบ่ซั่นก็บ่ทุกข์
มันโอ้ยตัด
นี่
เออมันตัวทางที่เรา
เงาไม้นี่หักนี่
อ๋อตัวไหนเลยตัวนี้
ตัวนี้มันดอกแห้งแล้วเนี่ย
ข้ามีเฮ้ยโต
บ่ลมคืนก็ตั้งแห้งอยู่เลย ชื่อหนึ่งตึม
เอาข้าวนี่ก็วิทย์โตเนาะ
ตึมตึมตึม
ดีเลย
โอ้ยหันก็มันต่ำโพดหันก็
โอ้ยพี่ก็บ่ได้เลยโต
อืมเออสูงโพดหันสือ
พี่ให้เสียค่าเนี่ย
ไม่เข่งว่า
<laughs>
ว่าจัง
มันบอกว่าติโอ้ยบอกว่ายังดีได้ ดีกว่าไม้ตะเขียดนั่นไม้จากไม้กระดูกเขียดไม้มะกระเบาน่ะ
โอ้ยไปบ่ได้ดอกเลขสองตัว
ทางเลยเก่งเก่งเขา
พัน ที่ให้หา
ทำนี่เนาะ
ไผสิเป่งนะ
แป้ง เชื่อ
ไผไปได้ก็แม่นไปโลดบ่มีไผเป่งดอก
มึงไปได้กูก็ไปได้ฮะ
อืม
ไปแป้ขนาดทางลูกกูกลับที่ได้แป้
เนาะ อย่าเว้ามาเด้อเว้ามา
โอ้ย
เว้าคนลาวนะ
แล้วตัวนี้แหละมีแต่แปรรถเหยียบเชื่อจังเชื่อ รถเหยียบไปเหยียบมาแล้วแป้
อืม มันเป็นเป็นน้ำรถนั่นแหละ
แปรรถตัว
ทางทางก็จนเป็นชั่วโมง มา
ออกเออออกด่านน้อยนะ
<coughs> ฮะห้อยได้
โอ้ยผ่าน
ห้อยเอากอตุกะบ่ได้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 
มา
ยกถังบ่ ไป อึ๊บ อ๋อทางรถมันนี้จะคือหนักทีนะ
เบื่อ เบื่อไม่เดียว
เว้ยก็ได้อยู่นะหนักกระโดด
อ๋อบ่ คือปุ๋ย
ผมเต็มยังไม่ได้หนักป่านนี้ได้ คุณละผู้ ฮะบุยเลย อ่าเว้าแล้วบุยจังวะ
น้ำเกิดรับน้ำเกิดได้
อืมได้แล้วครับได้ได้
ไปไปไป
ได้แล้วไปแล้วลูกไปแล้วฉันนั่นน่ะ
มันมาละเลยมือผีบรอดแล้ว
อืม นั่นดิ เฮ้ยเล่งทะเล่งเองเลย
ตรงนี้
ตีขึ้น ถอยขึ้น ว้าวเลยบุยตัวนี้นะเจ้า มันซื่อพี่พอดีนะ
พอพอพอ พอไหม
เอาได้ยกไปได้ คนนี้ไปคนนี้ไปเลย คนลำบากแหงขนาดมัน
มันก็คือเขาย่างได้คือ
กระชวนย่างเลยดิ มันบองปากเลยเนาะ <laughs> มันบองปากว่าสิย่างเลย เพื่อนเพื่อนกระเทือนเอารถมาแล้ววะ
โอ้โหต่อเนาะ
ไหวบ่ ขึ้นแล้วนะสามโตต่ำๆอยู่
ตัวห้องตัวห่อ ไม่เอาเดี๋ยวทาง เอาข้างมานี่
เดี๋ยวอี
บอกเขาบอกเขา
โอ้ย
บอกเขาได้
ไป ต่ำยังข้างนั้นน่ะ
เอา
บุกบุกอันนั้นปานใดดิบัดถอยหน้าถอยหลัง
เงียบต่อนะ ต่อกับบ้านมัน
พี่ยามันขึ้นรถต่อนะข้างหลังนะ ข้ามาหยัง
มันบ่เป็นยังทางหลังนะ
ทางหลังน่ะสิเป็นหยังไปรถนะยกไปน้ำรถเมื่อสิรถหนัก อันนี้ได้ใช้ได้ขึ้น ก็ได้
บ่เป็นหน้าจะมิด
ห่าน อืม
โอ้ทำดีโก้ ยาขี่รถ
<laughs> สำรถวีโก้ว่ะ ยันขี่รอดว่ะ
เรียนมิดก่อน เราเรียนพางัดสิ มันเมื่อไหร่เราให้มันห้าเยอะแถวนะ
เจ็ด เออ หูอ้าไปเลย เออแต่ว่าเพิ่นมืออีเนี่ยเพิ่นสิยากนะ หากะวิ โอ้แต่
หนักสบายนี่
ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงตัว
โยกว่าฟังหนึ่งลมฟังลม
เพื่อสิผ่านได้ หม้อสิฮอดด่านแล้วพี่น้อง หม้อสิฮอดบ่อนพักแล้ว ยังอีกบ่ไกล ยังอีกบ่ไกลก็ฮอดแล้ว ตอนนี้ก็ฮอดแล้ว รถเขารถเขาก็คือสิแล่นฮอดบ่อนพักแล้วเนาะ แต่ว่าคอนย่างตามหลัง ฮอดแล้ว ฮอดภูฮอดผาเลย ฮอดดงฮอดด่านแล้วมีแต่พลานหินแล้วนี่ นี่แหละก็เตรียมลุ้นมื้อแลงพู้นล่ะ เขียดเมืองหนาว มันสิฮ้องหรือสิบ่ฮ้องก็บ่รู้เนาะ ต้องรอฟัง ตอนกลางคืนพู้นล่ะ กลางคืนกลางคืนรอเบิ่งกลางคืน ตอนนี้ก็สิหาพักเที่ยงกินข้าวก่อน ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ตะเวนนั่นใกล้สิตกดินแล้วพี่น้องหม้อสิค่ำแล้ว แต่ว่าต้องไปหากินข้าวแลงกันซะก่อนจั่งค่อยไป
ใช่ลงใช่ คืออะไร
เออ
สามห้า สามหกสามเจ็ด สามแปด เม็ดเป็นสี่สิบสามล้านเท่าไหร่สี่สิบห้าล้าน
ของกินแรงก็เท่านี้แหละ <laughs> นี่ดิ นี่ตัวนี้แห้งใหญ่นี่
โอ้ย
เออ
ใช่มันเลย สิ่งฮีบอะไร ฮีบมันตก
เอาออกทีบแล้วนะ
มันไปสิหาเห็ดมันไปกัน
<laughs>
เขาจะว่าพวกเก่าทิ้งคนนี้ว่าทิ้งแล้วจะได้โจ๊ก
ยังให้เห็นโอ้โหยังให้เห็น
โอ้ยใช่วอนนะ
นี่
มันจะใช่มวยนี่
นั่นแหละจะให้เต็กไปเอาโคมนะเนาะ
อืม
โอ้ย
เยี่ยมนาก็ห้องตัวเดียว
มันห้องได้
มีห้องหามือ
อืม เอิ้นหมู่ลงหลายๆนึกว่า
คันเข้า ว่าบุหนาวกว่ามันนี่ก็หนาวแล้วตัว
อืม เย็นจ้อยๆตัว
เนี่ยห้องนี่ห้องนี่
มีหยัง
จากโจ๊กห้องนี่นะ
เกียนะ
อืม
ให้มันฮ้องนะ
แปลกแปลก
อยู่เทิงพุ่นก็มันสิฮ้องอีหลีนะ มันเคยออกหลาย เดี๋ยวนี้บ่เคยฮ้องเนาะ
ห้องเอามาหลาย
อืม
ตกไป
เข้าไปกับ เที่ยวเหลืองกลาง ชิโต
อืม เห็นบ่ป่านะบัดนี้ในกลางคืนแล้วนะ สมอยฮะ แนวเขาซอดเอาเขา เบื่อเอาเลย
ไฟหกปี
โว้ยสิปิวไปจนนี้
โอ้ออกกลางคืน
ผู้เด้เขียดปุ๊ทงผู้หน่อย
ตีว่าโค้ง ทางลงโค้ง
ฮะปอกแป๊กปอกแป๊ก ไป <coughs> ขึ้นสิทางใหญ่พู้นเลยน่ะเนาะ ไกลเติบเด้อฮะ บ่บ่ฮ้องเนาะลงคนมาแล้วมีแต่ลี่เลย ห้วยก็ลง ห้วยก็ลงดงก็ขึ้น ไปครบทุกทางเลย ทุกทางเลย เดี๋ยวนี้นะ อืม แปดโมงครึ่ง
เฮ้ยครับ เรากินน้ำไป ฮอตโบย
เฮ้อก็ไปขึ้นใส่มวยอยู่เฮ้ย <laughs> ไทยไฟไทยไฟบอกโมแม่นลุมพินี
มีนะแต่บุญยกมี
ฮะ เว้ย มาสร้างเว้าเทะนี่ อยู่นำกันจนเฒ่ายังสิว่ากินฮอดอยู่
เป็นเพราะอะไร
เพิ่นว่ากินฮอดเมีย <laughs> สามสี่สิบปีเลย
เขาไม่ขอมันแสดง
เออเออแม่นน่ะ มา ขนาดย่างนี่ก็ยังไม่ฮักกับทาง โอ้ยอันนี้เขาไปเว้นนี่ ว่าเจ้าเจ้าว่าเขาไปกินนี่วะ
ว่ามันฮักฮักที่นี่
หากินนี่บ่แม่น
เส้นทางก็ไปเลย ที่มันนี่หมด
ไผทันได้ไปบ่เนี่ย
มันไป
ยันว่า
ฮักฮักเราชุ่มกันเราเนาะ
ยันว่าเขาไปกินนี่ กระทึมนั่นแหละมันหักมันบ่แม่นกระทึมมันสิไปหัก ว้าไปบ่ได้เลยบ่ อ๋อ
ไปไปดีโล
อ๋อมันมันมันหนาที่บ่นี่นะ
เบิกกันเลย ทำไปเปิดที่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยกระติกเล็กทางเงามันน่ะท่าน ทางเงามันอันนั้นน่ะ ตัวผู้เงามันติว่า ทางผีได้ทางป่าไอ้นั่นเนาะ
ไป
ฮะ พูดบ่กะสิไปรถบ่ นายบ่นี่นะแม่นแม่นชุดหรือบ่นี่พอจริง แม่นวิทย์หรือบ่
แม่นบ่ วิ
เออคือมันนี่แม่นวิทย์ บืนขึ้นนี่เลยซะคานคืนน่ะบ่พัดเลย โย พอจีนว่าขึ้นวิทย์นี่ละวิทย์บ่
ก็เพื่อ
ฮะ หกจะหกแล้วครับ เห็นไหม บืนขึ้นนี่เลยเออ ขึ้น <laughs> เว้นนี่ก็เจอเทื่อนึงเลย มื้อนี้ตอนแรกนี่เอาอีก ไม้หักทับทาง ยังดีแต่บ่มีรถเนาะ บ่แม่นเอารถ คนได้บืนขึ้นนี่ วิแล้ว อ๋อถึงสูงสูง น่ะพันก็ว่าสิไปทางเหงามาหลังอีกดิ โอ้ย บ่ ลำบากแฮงแท้มื้อนี้ เจอแต่ไม้หักทับทาง เออ <laughs> มีหยังเกาะนี่เนาะของโอ้ย ของเกาะก็คืออีหลีตัว โอ้ย ทุกข์ขนาด <laughs> ของจ้องไว้ขนองขนองอยู่ ของเขียดตัวเดียวนี่ก็โอ้ย <laughs> อือ <laughs> ของเขียดตัวเดียวก็เกาะอยู่กระนองกระนองเครือนี่ ฮะ ตัวเดียวเลย เออสอง <laughs> มัวแต่การกระปูเฮ้ย บ่ได้หาเขียด <laughs> หนาวบ่หนาว วิทย์เลยพัน <laughs> ท่านได้วิทย์อยู่พันนะ เนาะยังอยู่ <laughs> ด่านยังอันนี้เนี่ย โอ้ด่านจะไต่บ่ ทั้งหัวมันติ ทั้งหัวมันบ่นี่นะ หัวมันอยู่เทิงพู้ โอ้ โลสิดันจะไต่แล้วเนาะ เออนี่นี่นี่ถึงจื้อเลย ถึงจื้อเลยถึงเห็นขี้ก้อนขี้หินอันนี้นะ อืม ถึงเห็นก้อนขี้หินเนี่ยเป็นหอนนี่นะนี่ แม่นแหละ หอนว่าดานนกยูงนะนี่แหละเนี่ย สะงอกอันนี้นะ เออด่านทำอาหารไม่ไล่เนี่ยเนาะ อืม ปอโปรพี่ <laughs> อืม ลงมาหัวอีเลย โอ้ย ฮ้องคือกันนี่กันเนาะ ว่าแต่แป๊กแป๊กแป๊ก เข้าไปฮอเลยมิดนี่นะ น้ำเลิกเด้อตัวนี้เด้อ โอ้ พุ่นเทิงพุ่นพัน เทิงพุ่นฮ้องหลายเด้ พู้ ลุ่มบ่ แม่นบ่ <laughs> ฮะ
อ๋อเพิ่งแล้วสิมันลุ่ม
แม่นติ ว่าจะสิเต็งลงหน้าลงหลังแล้วจ้ะ เต็งลงเทิงได้พุ่นน่ะ <laughs>